รายงานความคืบหน้าการเตรียมปล่อยลูกช้างป่าห้วยขาแข้งพลัดหลงคืนป่า ประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอนานถึง ยี่สิบ วัน หลังจากแม่ช้างวนมารับลูกช้างป่าห้วยขาแข้งพลัดหลงคืนป่า ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช้างโขลงแม่ส่งช้างตัวผู้เป็นผู้แทนเดินเข้ามาหาลูกช้างโดยเอางวงมาสัมผัสกับตัวลูกช้างพลัดหลง แต่ลูกช้างไม่ยอมเดินตามกลับเข้าป่า เมื่อคืนวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เริ่มมีเสียงของโขลงช้างดังมารอบป่า มาทางทิศตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้ของคอกเตรียมปล่อย บริเวณหอต้นผึ้งหลังได้ยินร้อง ลูกช้างพลัดหลง มีพฤติกรรมหางชี้ ชูงวง วิ่งวนรอบคอก สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง นครสวรรค์ ได้รายงานในที่ประชุมทางไกล ให้นายธัญญาเนติธรรมกุล อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า และพันธุ์พืชทราบ ท่านอธิบดีสั่งการให้หาวิธีปล่อยคืนป่าให้สำเร็จอย่างปลอดภัยเป็นไปตามหลักวิชาการให้ทบทวนปรับปรุงในข้อปฏิบัติที่เป็นสาเหตุของความไม่สำเร็จ และให้ดูแลสุขภาพของลูกช้างให้แข็งแรง สมบูรณ์ด้วยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง นครสวรรค์